พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ เขาสิ ขี่ข้อกันกินได้เนาะพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมูตัวนี้ครับ เป็นหมูหมูขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวงามพี่น้องเบิ่งครับป้าขี่ข้อกันกินนมเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้กะ ได้มาเบิ่งหมูเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งหมูอยู่สวนแม่ฉวีเนาะพี่น้องครับเป็นหมูดำพันธุ์ภูพานครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องไส้นี่ก็คือเพิ่นเอาไว้ถ่ายเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนาะครับพี่น้อง หมูลูกน้อยออกมาเมื่อกี้นี่ประมาณสักสี่สิบนะพี่น้องเบิดแล้วครับ ก็คือเข้าเจ้าส่งออกเนาะพี่น้องเนาะมีพี่น้องทาง YouTube แหน่เบิ่งเนาะพี่น้องสนใจก็ ส่งออกไปเนาะครับ นะมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาอัปเดตครับมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ปล่อยแบบหมูป่าได้พี่น้อง ก็คือคอกเพิ่นเฮ็ดเอาสังกะสีเนาะพี่น้องเนาะสังกะสีอ้อมเนาะครับ ที่เหลืออยู่นี่ก็คือเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้อง เป็นหมูดำพันธุ์ภูพานเนาะครับพี่น้องครับ โอ้นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้แม่ฉวีกับบ่อยู่ครับมื้อนี้ ผมกะได้มาเนาะพี่น้องแต่ว่ามีคนเฝ้าสวนอยู่ครับ พูนตาดาวเล่าเฝ้าสวนอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เพิ่นกับปล่อยแบบธรรมชาติเลยพี่น้องข้างสาครับ ตะกี้หมองนี้เป็นป่าหญ้าเด้พี่น้องบัดนี้ปล่อยหมูลงมาเกลี้ยงตับเลยครับ ให้ว่า กินแบบ ปั่นๆนะพี่น้องหมู เป็นคล้ายๆ หมูป่าเนาะพี่น้องแต่เป็นหมูดำพันธุ์ภูพานครับ พี่น้อง นี่ก็จะเป็นหม่องเกียเงียเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นหม่องเกียเงีย ก็สิจังน้อยเพิ่นก็สิเกียเงียเนาะพี่น้อง แม่ชวีก็ไปซื้อห้ำอยู่พี่น้อง เป็นห้ำกับหัวอาหารอยู่ครับเพิ่นก็ไปซื้ออยู่ในตลาดเมืองพลหมดแล้วครับ มื้อนี้ผมก็ได้ออกมาค่ำๆพี่น้องได้มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ เพื่อพี่น้องหลายคนสนใจครับพี่น้องก็ ติดต่อมาทางช่องทางใน YouTube ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ คือเหลืออยู่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ใส่นี่เพิ่นอาจจะเอาเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็คือขาดเนาะพี่น้องหมูบ่มีให้ลูกค้าครับพี่น้องเพิ่นอาจสิ เฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เพิ่มเนาะครับนี่ มันนี้ก็ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งครับโอ้ยพี่น้อง มันจะหากินหญ้ากินยุงจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติอีหลีเด้อพี่น้อง ห้องนี้ก็เป็นคอกเฟี้ยงเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นอาจสิ เป็นเฮ็ดเป็นคอกไก่แล้วครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นเป็นเป็นเป็นไก่เนาะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงเป็นไก่ครับ แต่ว่ามีบ่หลายตัวครับพี่น้องครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไก่ขุนเนาะพี่น้องไก่พันธุ์เนี่ยครับ คอกหมองนี่ แต่ว่าช่วงนี้ไก่เอาพูนพี่น้องออกไปหากินอยู่ทางพุ่นเนาะครับ แตกแซวแซวอยู่ครับ กะเพิ่นกะเอาหมูขาวลงอีกเด้อพี่น้อง หมูขาว ผมเห็นแม่พันธุ์อยู่สองสามตัวครับพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ กินเงี้ยดีดีเด้อพี่น้อง กินหอดต้นสนครับ โอ้ยนี่แหละเขาเจ้าว่ากินปันปนเนาะพี่น้องเนาะ กินหญ้าดีดีเด้อพี่น้องผู้ใดมีพื้นที่กว้างๆนี่เป็นตาเอาไปเลี้ยงอยู่ครับ เนาะพี่น้องเบิ่งกินใบสนเนาะพี่น้องเนาะ ปาดใบสนก็กินกินหญ้ากินหยังบ่เรียกเด้อพี่น้องหมูพันธุ์นี้ครับ มันจะคล้ายๆแบบ สไตล์หมูกี้อะพี่น้องแต่บ่แม่นหมูกี้เนาะพี่น้องเป็น พันธุ์ของพระเทพเนาะครับ เนื้อก็ดีเด้พี่น้องเพราะว่า แม่ชวีเราขาเราเล่าไปผมกินนะครับก็คล้ายๆแบบ หมูหมูขาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ได้ซิมลองเบิ่งอยู่ครับเพิ่นเอาไปฝากเนาะ พี่น้อง กินหญ้าดีมากเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อยู่ทางพี่อีกเจ็ดแปดตัวเนาะพี่น้องอยู่อยู่อยู่ดอนนี่คือแปดตัวเนาะ ที่กลุ่มกินหญ้าอยู่ครับ กับมีทางพุ่นอีกเป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้องเนาะสองตัวตัวใหญ่ได้พี่น้อง เป็นตัวใหญ่อยู่ครับ ประมาณเกือบร้อยสองร้อยโลละพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ก็เบิ่งเบิ่งเขากินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงง่ายได้พี่น้องผู้ใดที่มีพื้นที่กว้างๆนี่เนาะครับ เป็นเตาไปเลี้ยงหลายเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำหรับผมผมก็ว่าสิมาขอแม่ชวีเราจักโตอยู่พี่น้องเอาไปเลี้ยงไว้ให้พี่น้องเบิ่งเอาไปไว้สวนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ผมก็ มาบ่ได้บ่ทันเนาะพี่น้องเพราะว่าหมูขาดตลาดเนาะช่วงนี้พี่น้อง ออกลูกบันไดก็เจียงตับเจียงตับพี่น้องผมก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันครับพี่น้อง เพราะว่า มายามใดสองสามมื้อเบิดแล้วครับ ออกสี่หาโตเนาะสี่หาแม่พันธุ์เนาะพี่น้องก็ข้าวเดียวเบิดครับ เนี่ยพี่น้องคือเลียอยู่นี่แหละครับ เป็นไส้กลางๆแล้วก็ใส่ประมาณแปดสิบโลเนาะขึ้นเนาะพี่น้องกับ ประมาณสี่สิบเนาะพี่น้องย่างอยู่นี่ครับ แต่กินหญ้าดีเด้พี่น้องโอ้ยกินหญ้าบนงัวครับ คักดีพี่น้องหมูพันธุ์นี่ครับ เนาะพี่น้องเนาะก็กินอยู่ครับ ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับ ตาตายแม่พันธุ์พ่อพันธุ์อยู่ทางไหน มัวโอ้พุ่นพี่น้องนอนนอนอยู่น้ำพุ่นครับ ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับ พุ่นพี่น้องนอนหอดน้ำพนาตาแล้วว่าเนาะ ตาแล้วว่านอนน้ำอยู่พี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศตอนแรงๆเนาะพี่น้อง แดดแอมแซมครับ ท้องไร่ท้องนาสีเขียวกระจีเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเข่ากำลังเหย้าเด็กคาคืบเนาะพี่น้องเขา กำลังเหย้าเด็กคาคืบครับ นี่พี่น้องก็เป็นฟาร์มที่เรา เห็ดเนาะพี่น้องต่อกันมาเนาะครับ ทั้งไตก็เป็นเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลานิ่นครับ พูดแล้วพี่น้องแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นอนอยู่ฝุ่นพี่น้องเห็นไหมครับฝุ่นเอเลียดอยู่ฝุ่นพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันไกลๆครับ ครับพี่น้องครับนี่ตัวหนึ่งพี่น้องเป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้อง ใส่ใหญ่มากเลยครับพี่น้องครับ ป๊าดโถโถ ตัวใหญ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับได้เวลาที่กินอาหารนี่ยังน้อยนี่ เพราะว่า แม่ชวีเล่ากลับไป ซื้อหัวอาหารอยู่เนาะพี่น้องเนาะกับนี่ครับ ผมว่าสิพาไปเบิ่งแม่พันธุ์พี่น้อง ตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็เป็นหมูขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่หมูขาวเพิ่นเอามาลงใหม่ดิพี่น้องเบิ่งหมูขาวก่อนครับ นี่พี่น้องป๊าดตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับ ป๊าดตัวใหญ่หลายเด้อพี่น้อง คือตัวใหญ่คักแท้ เสียดายบ่ได้สอบถามแม่เล่าแม่เล่าบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่พี่น้อง เป็น ออกลูกใหม่ครับพี่น้องครับนี่ ป๊าดพี่น้องเบิ่งครับ มีแต่ตัวงามพี่น้อง เบิ่งครับเวลากินนมเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง พี่น้องสังเกตเบิ่งครับ เขาสิ ขี่ข้อกันกินเลยเนาะพี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหมูตัวนี้ครับ เป็นหมูหมูขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตัวงามพี่น้องเบิ่งครับป้าขี่ข้อกันกินนมเนาะพี่น้องเนาะ หยาดกันกินนมเนาะผมว่าพี่น้อง นี่ครับ เมื่อกี้แลนยุ่มยำยุ่มยำออกไปได้พี่น้องเบิ่งว่า ว่าออกลูกแค่ตัวเนาะผมจะนำให้พี่น้องเบิ่ง คือขี่ข้อกันคักเลยล่ะพี่น้องสิเห็นเบิดบ่ล่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หกตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวหนึ่งอยู่ทั้งไตพี่น้องเห็นตาหางครับ คุณครับ เห็นตาหางกี่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหกตัวหมูขาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือตัวหนึ่งเป็นแม่พันธุ์เนาะพี่น้อง หนึ่งตัวสองตัวเด้อพี่น้องเด้อสองตัวแล้วครับแม่แม่พันธุ์หมูขาวเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวครับพี่น้อง ตัวที่สามเป็นแม่พันธุ์คือกันครับพี่น้องสงสัยแม่เราบ่อยเอามาลงครับนี่ มื้อนี้มาลักเบิ่งเจ้าของสวนบ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขามาเป็นสวนเจ้าของเลยครับนี่นี่พี่น้อง ตัวที่สามเนาะพี่น้องนี่ตัวที่สี่ครับผม ป๊าดตัวนี้น่าสิทับแล้วพี่น้องเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งตัวอ้วนหลายเด้อพี่น้องเด้อ มึงครับ หลังเปเหลี่ยมเสียมเด้อพี่น้อง น่าสิมีลูกครับตัวนี้ น่าจะมีลูกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง นมนมกำลังตุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันตูขาวดีงามมากเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็คือเป็นแม่แม่พันธุ์ของหมูขาวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวใหญ่ครับขนาดครับ ตัวที่สี่เนาะพี่น้องตัวที่ห้าครับ เป็นแม่พันธุ์ตัวที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ เป็น ตัวที่ห้านี่ก็เป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์คือพ่อพันธุ์เนาะพี่น้อง ผมก็โอ้เป็นแม่พันธุ์คือกันครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแม่พันธุ์คือกันครับ งามหลายเด้อพี่น้องนี่ ตัวขาวจนพูนดีขนาดครับ นี่ครับเป็นลูกน้อยออกมาแล้วเนาะพี่น้องที่กินนมเมื่อกี้เนาะครับ คุณพี่น้อง แลนแซวแซวอยู่ครับ ปุ่นครับ พวกนึงก็บ่ลงไปกินเด้พี่น้อง พวกหมูดำเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นตัวผู้เนาะพี่น้องเพิ่นจงไว้แต่ทับครับ นอนสบายใจฉ่ำเลยเนาะโอ้ย รับปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้องหมูดำพันธุ์ภูพานนี่ครับเบิ่งเพิ่นเลี้ยงแบบสบายสบายพี่น้องฟรีสไตล์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องพูนพุ่นพี่น้องตัวหนึ่งอยู่พุ่นครับ พุ่นพี่น้อง อยู่ฟังพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋สิไปได้บ่พี่น้อง อ๋อเบิ่งปลาพี่น้องตัวบ่ใหญ่เด้ บ่อนบุยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้สีลมๆจักหน่อยเนาะครับ แต่ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง ฝนยางอุ้ยๆขึ้นไปแล้วพี่น้องผมบ่กล้าย่างไปพี่น้องเฮาว่องๆอยู่พี่น้องผมย้านครับ นี่ครับ นี่เป็นหมูน้อยที่หมูกินนมเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งแม่พันธุ์ จ่อๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นแม่พันธุ์หมูดำพันธุ์ภูพานเนาะครับไปเบิ่งไกลๆเฮา นี่พี่น้องที่เพิ่นจงไว้นี่เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นตัวผู้ครับนี่ จงไว้แต่ทับเนาะครับ อยู่ทางนี้ก็มีพี่น้องสามโตเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็น นี่ก็เป็นตัวผู้เนาะพี่น้องเนาะ บักไงได้พี่น้องป้าดยางรูๆใส่ผมเลย สุดยอดอีหลีพี่น้อง ตัวใหญ่คักเด้อครับเด้อ มึงครับป้าด ใหญ่หลายใหญ่หลาย นี่เพิ่นก็เฮ็ดแบบคอก ธรรมดาเนาะพี่น้องก่ออิฐบล็อก สามก้อนเนาะพี่น้องก่ออิฐสามก้อนสำหรับผู้ใดที่เฮ็ดแบบ คอกแบบตามเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะก็ ใส่ไม้ใส่หยังแอมขางเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องการเกษตรบ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้องเด้อ เกษตรบ่มีสูตรตายตัวครับแล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะประหยัดต้นทุนได้เท่าใดหังดีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดการเกษตรนี่เป็นตัวนี้น่าสิมีลูกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโผล่ไอ้ไข่ครับ จักน้อยก็สิออกแล้วนี่จักน้อยเราก็สิได้ขายอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็พามาเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลูกน้อยบ่เห็นดอกพี่น้องเพราะว่า ขายเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นบักโตดคือกันนะพี่น้องเด้อเป็นตัวผู้ครับ ป๊าด สงสัยแก่หิวเงียเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเอื้ออายเอื้ออายอยู่ครับ กับบรรยากาศตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะ ขอกเราก็มี กระท่อมกลางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ พอดีไฟเกษตรก็เข้ามาแล้วเนาะพี่น้องก็มีไฟเข้ามาแล้ว แม่เราก็เฮ็ดเป็นหม่องตกปงตกปลาเนาะพี่น้องเนาะ แม่เราเฮ็ดได้โคกหนองนาโมเดลเด้อพี่น้องอยู่แก่พุ่นครับ พุ่นพี่น้อง คือเพิ่นขุดเป็นหนองนาโมเดลเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามันล่มเนาะพี่น้องถ่ายบ่ได้ครับ ล่มบูวาบูวาเพราะว่าอยู่อยู่กลางทุ่งนาแม่เราก็ปลูกกล้วยปลูกหยังอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โคกหนองนาโมเดลเนาะพี่น้องเพิ่นขุดดีดีพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเบิ่งหมูก่อนเนาะพี่น้อง ว่ามันเสียงแม่เรามาบ่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็สิได้ไปถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นเพิ่นเขาเจ้าบอกกันอยู่พุ่น บอกกันกับตาอยู่เนาะพี่น้อง ตาเราว่าสิเฮ็ดคอกออกไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหมูขาวหมูนี่สิเอาออกไปแต่อยู่แต่หมูขาวเนาะพี่น้องหมูดำก็คือสิเอามาไว้ เอามาไว้แต่หมูดำเนาะพี่น้องเพิ่นว่ามันค่อยเป็นสัดเป็นส่วนพะนะพี่น้อง นี่ครับเขาก็ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็คือเขาสิขึ้นมากินเหยื่อเนาะพี่น้องฮอดเวลาครับ เพิ่นก็สิเอาหัวอาหารเอาห้ำมาเจียเนาะพี่น้องเนาะ เขากินหญ้ามาเรียบร้อยเรียกง่ายเด้อพี่น้องเด้อหมู พันธุ์นี้ครับ มีโตงามพี่น้องป๊าด งามเลยเด้อเฮ็ดยืนมองหน้าคนเลยเด้อพี่น้องมึงครับ ป๊าดโถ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  เดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ บ่พอขายเลยพี่น้องหมู คนมาซื้อหลายๆพี่น้องนำแม่เราเนาะออกสี่สิบห้าสิบโตก็เบิด บ่ยังจักเที่ยเนาะพี่น้องผมก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันครับ คราวเดียว สองสาม มื้อก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็คือต้องโทรมาสั่งจองไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า หมูขายดีครับพี่น้อง นี่ป๊าดมัน สุรุ่ยสลายอยู่ครับพี่น้อง เสียงอีแม่เรามาแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปถามเราเบิ่งเนาะครับ โอ้ย่างตัดหน้าเลยเด้อพี่น้อง สิออกไปออกทางออก เป็นยังไงหิวเงียบ่ ใส่หิวเงียครับพี่น้อง ตัวนี้หิวเงียยืนถ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงแมวหมูเบิดแล้วติ หมูน้อยเกี้ยงตับ
โอ้ยหมูน้อยออกบ่ทันเลย
โอ้ยลูกค้าหลายโอ้ดีใจน้ำอยู่ดอกลูกค้าหลาย
เขาจังจองไว้ตรงว่า สามสิบสี่สิบโตยังออกให้เขาบ่ทันได้
ต้องสั่งจองไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ได้ครับจองข้ามปีแล้วปันหมอลำนกน้อยนะโอ้ย
จองค่ะ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องฝาดพิงถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่ทันยังแต่หมูหมูนี่มันเซิงหมดแล้วล่ะหลายแม่อยู่ออกเดือนหน้าก็มีออกเดือนนี้ก็มีนี่
นี่ครับ บ่ทันเนาะแม่เนาะ ขายดีหลายจนบ่ทันเนาะพี่น้อง
ผลิตหมูน้อยบ่ทัน
เนี่ยพี่น้องเบิ่งยุ่มยำยุ่มยำอยู่ป๊าด
เซิงหมดแล้วล่ะนี่ก็สิออก
เนี่ย
เดือนนี้อันนี้สิออก นี่เขาจะเซิงได้เดือนเดียวนะก็เซิงได้เดือนเดียวหมูนี่เซิงหมดล่ะ
โอ้ ขายดีหลายว่าติอันที่แม่บอกผมมาผมกับบ่ได้มาผมอยากบ้านเขาว่าน้ำอยู่มากกับบ่ทัน
แล้วเรา
แล้วแล้วครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคือเบิดแล้วเกลี้ยงตับเนาะ
อืม
ขายดีหลายเด้อ
ขายดีใหญ่น้ำบ่ทัน ขอบคุณลูกค้าหลายๆที่อุดหนุน
เออขอบคุณลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งคลิปของผมเนาะที่แบบ
ออกพรรษานี่สิมีหลายโตอยู่หมู
สั่งจองเนาะพี่น้องเนาะ เอากักตุนไว้หลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้าจ้า
ผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับนี่พี่น้องเบิ่ง สุลุยสุลายอยู่พี่น้อง ได้มาจากสอบละหัวหัน
สอง
สอง เนี่ยพี่น้องนั่งเบิ่งหมูแบบชิวๆเลยครับ
ปล่อยตามนี่ยังมาเว้นก็กิน
เฮ็ด เฮ็ดแบบสบายสบายเลย หญ้าหม่องนี้ปล่อยลงมาเกลี้ยงตับเลยมันบ่แม่
แม่นอ้อยกะเจียง
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เกลี้ยงตับเลยครับ
อ้อยเขา
ตอนที่ผมมาถ่ายตะกี้เนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกหญ้าปลูกหยังไว้เนาะพี่น้องบัดนี้พอแต่เอาหมูเขามานี่เนาะ กินดีมากเลยครับ นี่ครับ โอ้ยหิวเงียเด้พี่น้องเบิ่ง ยุ่มยำยุ่มยำไข่ๆคือจังเฮาเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยพี่น้องพอ
มัน มันเห็นกับของมาเด็ก
พอฮอดเวลาเนาะ แม่น พอแต่ฮอดเวลาก็
ของมาเป็นสิ
สิกินโลด ยุ่มยำยุ่มยำเลย เอาแล้วเด้อพี่น้องญาติกันกินแล้วครับ แล่นมาเซี่ยวๆ <laughs> หิวเงียแห้งเนาะ
หมูหมูผู หมูผูบ่ได้ปล่อยออก
มันมันมันออกมาตำกันบ่แม่
บ่
แล่นแล่นตำกันเนาะ
บ่ กัน ยอกจากนี้มันหวง
ไปแล้วพี่น้องมันกลับไปเคลียร์แล้วเนาะ เบิดพี่น้องเบิดหมูก็ได้ครับ บ่พอขายเนาะพี่น้องเนาะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ได้เดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรเจ้าของสวนไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้าเข้าไปก็โทรมาสั่งจองนะมีแม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันแม่นโคกหนองนาโมเดลจังไดจ้างเขาเจ้าขุดให้บ่จังได
มันเป็นงบของอ่อนพ่อ พอพอช่อตัว
โอ้ผมก็เสียดายแต่ผมก็อยากได้แท้ก็
กรม กรมพัฒนาชุมชน
ที่เฮาไปลงยังไดไว้
ไปลงซื้อไว้น้ำเพิ่นแต่ปีกายนี่เพิ่นฮอดจะได้มาขุดให้
โอ
เพิ่นก็สิ
้
เดือนสิงหานี่เพิ่นสิเอาต้นไม้มาให้เพิ่นสิอั่น ลงมือ
ที่
มือสามาชีกันสามสิบครัวเฮียนนี่
โอ้
เพิ่นสิมาเฮ็ดได้
เขาเจ้าขุดดีเลยเนาะ ผมว่าแต่เอาไปสวนผมนี่ผมเหมาะได้เกี่ยวเลยนะ
เออเอาก็เฮ็ดได้ตัวคือว่าไปลงซื้อไว้
ลงได้ดอกปีใดสิได้
ยักแล้วยามเพิ่นมีงบมาเพิ่นแล้ว แต่เจ้าเฮ็ดจังซั่นมันก็นี่แล้วน้ำก็มีแล้วยังก็มีแล้ว
ไอ้จังว่าผมสิผมสิขุดอยู่จักสองสามชั่วโมงสิจ้างเขาขุดอยู่
ถ้าถ้าสิขุดเจ้าขุดพวกที่เขาสิมาขุดพวกหนองนาเลยซุ่มนี่ขุดดี
เจ้
บ่บ่คือ
ชั่วโมงละเท่าใดเขาเอา
บ่คือแมคโครน้ำบัน เว้ากันเอา
บอกกันเอาเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิสอบถามเรื่อยๆครับครับครับ
พี่นาเขาแล้วเพิ่นสิว่าอีกหรอก
มึงพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ก็ได้พาพี่น้องมารอเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ได้
ไปยังไงเอาตัวจะเป่ามาให้มันออกไปก่อนมันจะใช้ชีพ เอาไว้หันละ
เอาพี่น้องก็ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับจังใดก็พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องผมสิฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ดำหมูหน่อยเห็นไป
เห็นแล้วครับพาพี่น้องไปเบิ่งแล้วเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องกันนะครับ
อืม
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ